สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาฟัง Pick a Card ในวันนี้นะคะ เจอกับใบเตยอีกแล้วค่ะ วันนี้ Pick a Card ในหัวข้อนี้นะคะ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาไหมเลือกกองไพ่มาเลยค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 ได้กองไพ่แล้วไปดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาไหม สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 นะคะ โอ้โห ไพ่ขึ้นมาเป็น 2 ถ้วยเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็น Six of Cups แล้วก็ขึ้นมาเป็น 4 ถ้วยนะคะ ประเด็นคือเขายังรักคุณยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ ไม่ว่าจะเงียบหายไปนานแค่ไหน หรือไม่ว่าเขาจะเงียบยังไง ความรู้สึกที่มีต่อคุณน่ะ มันยังคงอยู่ เขายังคิดถึง เขายังรัก ความรู้สึกมันยังหน่วงหน่วงเนาะ <laughs> ยังไงเขาก็ต้องติดต่อกลับมาแน่นอนค่ะ กองที่ 1 เพราะเขายังไม่ได้ลืมคุณ และเขาก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกมากอยู่นะคะ มากโขอยู่ทีเดียวนะ ถ้าให้100เนี่ยก็น่าจะเกิน100ค่ะ เพราะว่าไพ่ที่บ่งบอกความรู้สึกมันชัดเจนมากๆนะคะ คุณอาจจะดิวอยู่กับชาวธาตุน้ำก็ได้นะ มีนกรกฎพิจิก หรืออาจจะเป็นคุณที่เป็นชาวธาตุน้ำก็ได้เนาะ บวกลบไม่เกิน 4 เดือนนะคะ 4 เดือน 6 เดือน เร็วสุดคือ 2 เดือนน่าจะมีการพูดคุยหรือสื่อสารหรือติดต่อกลับมานะคะ ยังไงก็ต้องได้คุยกัน ยังไงก็ติดต่อกลับมาแน่นอน เพราะว่า 2 ถ้วยกับ 6 ถ้วยกับ 4 ถ้วยเนี่ย มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันยังมีมากมายอยู่พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นกองหนึ่งเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อกลับมาเพราะเขายังรักคุณอยู่ ประเด็นคือคุณกับเขามีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนหรือเปล่า มีใครที่มี commitment ติด commitment หรือเปล่า มันก็เลยไปยากคุยยาก แต่ไอความรู้สึกที่มันมากมายเนี่ยมันยังมีท่วมท้นใจนะคะ เพราะฉะนั้นพิมพ์รับเอาพลังงานดีๆนะคะ พิมพ์ 222 ก็ได้ค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 2 ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาไหม ขึ้นมาเป็น Justice ขึ้นมาเป็น 3 ไม้ ขึ้นมาเป็น 1 ไม้นะคะ ณ เวลานี้เนี่ยเขามองเขาดูอยู่ค่ะ แต่จะให้เขาติดต่อกลับมาเนี่ยเขากำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะติดต่อกลับมาดีไหมนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในราศีตุลหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่อยู่ในราศีตุลเนาะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นลักษณะของการดูสังเกตการ แล้วก็เป็นการเฝ้ารอให้คุณติดต่อไปมากกว่าที่เขาจะติดต่อมานะคะ เขาเองเนี่ยอยากจะติดต่อกลับมานะ แต่เขาชั่งใจอยู่ใบเตยไม่รู้ว่าคุณกับเขามีประเด็นอะไรกันหรือเปล่านะ แต่เหมือนชั่งใจชั่งน้ำหนักอยู่ว่า เอ๊ะ ทักไปดีไหม เอ๊ะ หรือจะรอดี เอ๊ะ หรือแบบอยู่เฉยๆดีกว่า นิ่งๆดีกว่า อันนี้มันเป็นไพ่ของการรอ เป็นไพ่ของการกำลังคิด กำลังจะตัดสินใจแต่ยังไม่ทำนะคะ ก็เอาเป็นว่าบวกลบไม่เกิน 3 เดือนหรือประมาณตุลาคมนะคะ